โอ้
เอ๊ะ อาทิตย์นี้ไม่มีครูเข้ามาจริงๆเหรอคะ
นั่นน่ะดิ พี่ดีเข้ามาแจกโจทย์ตั้งแต่วันอาทิตย์ แล้วก็บอกให้พวกเราใช้ความรู้ที่เรียนมาทำโชว์กันเอง
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะทำไมคุณครูเขาต้องแกล้งพวกเราด้วยนะมุกไม่เข้าใจเลย
แต่ฉันว่าฉันเต้นดีนะ
นายเต้นดีก็จริง แต่นายขาดทีมเวิร์กว่ะ ฉันว่านะ ที่ week นี้ไม่มีครูเข้ามาสอนอะเพราะอยากให้เราใช้ความรู้ที่เรียนมา ช่วยเหลือกันทำงานร่วมกัน แต่นายเต้นคนเดียวไม่สนใจคนอื่นเลย
นี่เธอว่าฉันไม่มีน้ำใจอย่างนั้นเหรอ
เออดิ
แล้วที่ฉันต่อท่าเต้นให้พวกเธอ พวกเธอมันทำไม่ได้เอง พวกเธอมันโง่เองแล้วมาโทษฉัน
ไม่พูดดีวะ
ใจเย็น
เฮ้ยไม่ไปไปไปไอ้เว้น
ตีกันค่ะ อย่ามายุ่ง
ไป
ไปแกะพลาสติกของแกมาก่อนเลยนะ โดนกรรมการเขาคอมเมนต์แบบนี้มาทุกวีคไม่ใช่หรือไง ไอ้แว่นกามปู
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ย
ไอ้แว่นไอ้แว่นมานี่ มานี่ไอ้แว่น
เฮ้ย เฮ้ยเป็นลม มุกเป็นไรป่ะ มุก
มุก มุก มุกลุกขึ้นมา
โอ โอเคลุกแล้ว อะไรอะ ใครอะ ใครอะ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ จำได้หรือเปล่าครับว่าใคร ใครนะครับ ครับผมเต๋าเองครับ
พี่เต๋า
พี่เต๋า
นักล่าฝันทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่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  ไม่ต้องกราบขนาดนั้นก็ได้ครับพี่เพิ่งยี่สิบต้นๆเองครับ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ นี่ เมื่อกี้พี่เห็นทะเลาะกันเนี่ย มีเวลามากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ทำไมไม่ไปซ้อม
มุก เขินเต้นไม่ได้ เทมเต้นแข็งเป็นหุ่นยนต์เลย ส่วนหงหยกนั่นน่ะไม่ต้องพูดถึงเต้นแล้วหมดอารมณ์
เอ่อ ถังเบียร์ครับพี่ยังไม่ได้ถามครับ อ่ะว่าคนอื่นมาเยอะแล้ว แล้วตัวเองอ่ะ มีอะไรข้อเสียอะไรบ้าง
ส่วนผมอ่ะ เพื่อนก็บอกว่าขาดทีมเวิร์ก ไอ้แว่น
คือเพื่อนๆนะคะเขาอยากให้เพลงเนี้ยดูเซ็กซี่ แต่มุกก็ไม่รู้ว่าอย่างมุกอะจะให้เซ็กซี่ยังไง แต่ถ้าเป็นแทงโก้ก็ว่าไปอย่าง แทนแทนแทน
เออ แต่ ถ้าถามพี่นะ พี่ว่าการเต้นอ่ะ ก็แค่สนุกไปกับมัน
แต่หนูก็ว่าหนูเต้นสนุกแล้วนะคะ
The road and getting road.
The street's the place to go.
อย่าลืมนะครับ น้องๆครับ อย่าลืมนะครับ แค่สนุกไปกับมัน
ขอบคุณมากครับเต๋าครับ เทมถังเบียร์มุกหงหยกครับ พี่แมวครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เทม พี่ว่า เทมไม่ต้องค้นหาตัวเองแล้วล่ะ เทมพบแล้ว แล้วพี่ก็พบแล้ว อ่ะกลับมา พี่ว่าเป็นเป็นองค์ที่น่าสนใจนะครับ ก็มี character ที่ชัดเจนกันทุกๆคน แล้วก็เรื่องเรื่อง timing เรื่องเรื่องจังหวะของการแสดงเนี่ย โดยเฉพาะถังเบียร์กับเทมค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว คือมีการ improvise คือ improvise หรือว่าด้นเรื่องของการแสดงเนี่ยในระหว่างที่คนอื่นเขาก็มีบทบาทของเขาอยู่ แต่ว่าทั้งสองคนยังทำหน้าที่การแสดงอยู่ มันมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากนักแสดงรุ่นพี่รุ่นพี่นะครับ เขาบอกว่าเขาเรียกว่า true line of acting ก็คือเส้นการแสดงที่ต่อเนื่อง บางคนเนี่ยพอคนหนึ่งแสดงอยู่ แต่อีกคนหนึ่งพอไม่ได้แสดงก็หลุดหลุดบทตัวเองไป แต่ว่าทั้งคู่ทำได้ดีนะครับ คู่ผู้หญิงก็ทำได้ดีนะครับ ทั้งมุกและหงหยกนะครับ แต่ว่าพี่ฝากไว้นิดนึงในเรื่องของการร้องเพลงนะครับทั้งคู่ของผู้หญิงนี้จะมีร้องเพี้ยนอยู่เยอะ มันจะเป็นเรื่องปัญหาของการสวิชจากอารมณ์ของการแสดงมาสู่อารมณ์ของการร้อง อันนี้เป็นเรื่องยากนะครับ ก็ฝากไว้แต่โดยรวมแล้วสนุกดีครับ
ขอบคุณครับพี่ปังครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับน้องเทมน้องถังเบียร์น้องมุกแล้วก็หงหยกนะครับ ต้องบอกว่าโชว์นี้นะพี่ชอบมากนะครับ เป็นโชว์ที่สนุกจริงๆนะครับต้องบอกก่อนทั้งสี่คนเนี่ยมีเขาเรียกจังหวะของการแสดงเนี่ย พอดีกันไม่ทับลายกันทุกคน แบ่งแบ่ง character ออกไปแล้วก็ให้มันเกิดความสำคัญทุกคนนะครับ ในขณะเดียวกันตอนที่พี่เต๋าออกมาเนี่ยพี่เต๋ากลูต้าของเราออกมาเนี่ยนะครับ ดูเหมือนเป็นการแย่งซีนเลยนะเป็นดูเหมือนเป็นการแย่งซีนแต่ปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหมครับนางเทมครับนางเทม นางเทมเอาไปกินหมดทุกสิ่งอย่างนะครับผม โชว์นี้พี่ว่าพี่ชอบเทมที่สุดนะครับผม อ่ะเรื่องร้องอ่ะก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับผมถังเบียร์ก็ ก็ได้ character ใกล้เคียงตัวเองนะครับเป็นค่อนข้างแข็งๆนิดนึงแล้วก็มีความสามารถร้องก็ดีเต้นก็ดีเข้าท่าครับส่วนน้องมุกวันนี้ร้องดีมากนะครับผม ในบทเนี่ยเป็นห่วงว่าจะกลัวไม่เซ็กซี่นะครับ <laughs> เชื่อพี่นะครับเซ็กซี่มากนะครับ หงหยกก็โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเลยครับ
พี่ไก่ครับ
ครับผมสวัสดีครับทั้งสี่คนครับ วันนี้ทำได้ดีมากพี่ชอบมากองค์นี้ครับ เริ่มจากตัวแสบก่อนเลยน้องเทมนะครับ น้องเทมปกติแล้วครูเป็ดเขาบอกว่ายังไม่แกะพลาสติกพี่ว่าเราแกะแล้ววันนี้เรียบร้อย แต่ว่าแต่ว่าวันนี้อาจจะแกะผิดห่อไปนิดนึงนะ เสร็จจบจบละครเรื่องนี้แล้วกลับไปห่อเดิมด้วยนะครับ เอ่อเราเล่นใหญ่ชัดเจนนะครับก็เล่นซะเชื่อเลยทีเดียว อาจจะมีการพยายามเกินไปบ้างในบางครั้งแต่ว่าพี่ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ทำให้สนุกเป็น comedy นะครับโชว์ก็โอเคเลยพี่ character ได้ดีถังเบียร์ ถังเบียร์ทำได้ดีนะพี่ว่าคมชัดเจนนะครับในการพูดแล้วก็บทการดำเนินเรื่องลื่นไหลดีมาก เก่งมากเก่งมาก น้องมุกใครว่าน้องมุกไม่เซ็กซี่นะเซ็กซี่มาก บทบทของเราตอนแรกไม่ค่อยเด่นนักนะครับแต่พอเริ่มเข้ามาเริ่มมีท่าทาง acting อะไรเริ่มดีขึ้นนะครับและสำคัญที่สุดพี่ชอบมากคือตอนที่ react กับพี่เต๋าคือตอนที่แว่นหลุดไปแล้วก็เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็เขาหยิบให้เราก็มีมี reaction ที่ดีกับกับเขาดีมากนะครับถือว่าเก่ง น้องหงหยกน้องหงหยกโดยรวมๆถือว่าดีนะครับพี่อาจจะว่า character มันอาจจะขัดกับบุคลิกบุคลิกเรามากไปนิดนึงมันอาจจะต้องดุกว่านี้นิดนึงแต่ว่าพี่พี่ก็โอเคทั้งจังหวะทั้งสี่คนดีมากชอบครับโชคดี
ขอบคุณครับ และละครเวทีเรื่องบอกเล่าเก้าที่สิบองค์ที่สี่กำลังรอคุณอยู่ในช่วงหน้านะครับสักครู่พบกันครับ
สวัสดีครับ เทม V6 นะครับ ก็จะเป็นคนที่เฉยๆนิดนึง ทำทุกอย่างก็จะทำอย่างจริงจริงจังมาก จนมันดูแข็งเหมือนแบบเป็น robot เลยครับ ก็ถือว่ายากยากเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นบทที่ไม่ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นฮะ แล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างจะไกลจากไกลจากตัวเอง ค่อนข้างจะท้าทายครับ ก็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 สนุกดีครับได้เล่นเป็นเนิร์ดตอนนี้ก็เริ่มจะ enjoy กับกับกับตัวบทเองแล้วครับ ก็ขอกำลังใจจากจากทุกๆคนที่มาเชียร์ AF10 นะครับ อาทิตย์นี้ก็ทุกคนก็ซ้อมอย่างหนัก แล้วมันก็มีทั้งแสดงทั้งร้องทั้งเต้นด้วยอาทิตย์นี้ก็จริงๆเราก็มาสนุกกันครับ แต่ก็ก็ยังไงก็ขอกำลังใจจากคนดูด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ หงหยก V ยี่สิบสาม สำหรับ character ของพังนี้นะคะ หงหยกตีความว่าเป็นตัวหงหยกเองนี่แหละค่ะ แต่ว่ามีโอกาสได้ไปเรียน high school ที่ต่างประเทศ แล้วก็ดันเข้ากับเพื่อนๆต่างชาติไม่ได้ มีปัญหาก็โดนเพื่อนแบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบไปพบว่าวิธีระบายความเครียดก็คือการต่อยมวยอย่างเงี้ยค่ะสำหรับ character พังนี้นะคะ ก็มีต้องเปลี่ยนหลายอย่างมาก มีสีผม ยังมีเพื่อนๆมาช่วยกันนี่วาดรอยสักให้ สีเล็บ มีตา ยังไงก็ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะคะว่า สิบสี่ คน สิบสี่ character ที่มันไม่ใช่พวกเราเลยเนี่ย พวกเราจะเล่นออกมาเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีครับ ถังเบียร์ V ยี่สิบ ก็จะเป็นคนปากร้าย เก่ง เชิด คือทำทุกอย่างต้องเป๊ะแล้วก็ perfect ทุกอย่างเลยอะครับ ปากร้ายแต่ใจดีครับ วันแรกที่ที่ได้เล่นก็รู้สึก โอ้โหทำไมมันร้ายกาจจังวะไอ้คนคนนี้ ก็ขอกำลังใจเพื่อนๆ พี่ๆ แฟนคลับ AF10 ทุกคนเลยนะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เพราะว่า week เนี้ยพวกเราทุกคนตั้งใจมาก เป็น week ที่ถังเบียร์บอกเลยว่าได้รับอรรถรสที่สุดๆ
สวัสดีค่ะ มุก V4 ค่ะ character นะคะก็เป็นป้าแบบก็คือจะช้าๆค่ะทำอะไรก็ไม่ค่อยกล้าที่จะนอกกรอบค่ะ เพราะว่าครอบครัวเลี้ยงมาให้อยู่ในกรอบค่ะ แต่ที่จริงอะก็อยากจะทำอะไรที่ตามใจตัวเองค่ะ แต่ก็ไม่กล้าค่ะทำแต่งตัวอะไรก็เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ การที่ครูให้มุกเล่นบทนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะบุคลิกที่ช้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็จะมีแบบเป็นพลิกบทบาทตอนเป็นคลาสคลาส dance นะคะก็มีเต้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณครูอยากให้เห็นการพลิกบทบาทที่ชัดเจนนะคะ week นี้ก็เป็นอีก week หนึ่งค่ะ ที่ทุกคนก็ตั้งใจซ้อมค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราทั้ง สิบสี่ คนด้วยนะคะ